คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ไม่เป็นความจริง ผมมองตาตะวันแล้วเห็นพิพิมลูกสาวผมอยู่ในนั้น เนี่ยประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เคยพูดไว้กลางสภาซึ่งหลายคนก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรอย่างไรทำไมลูกสาวคุณพิธาถึงไปอยู่ในดวงตาของเด็กคนนั้นหรือคุณพิธาจะบอกว่าตะวันกับพิพิมมีความเหมือนทั้งนิสัยพฤติกรรมและหน้าตาซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดูจะไม่เป็นธรรมและใจร้ายกับลูกสาวตัวเองเกินไปเพราะความจริงแล้วหลานพิพิมอาจไม่ได้มีอะไรที่เหมือนหรือคล้ายกับเด็กตะวันเลยอะไรไม่ว่าการที่คุณพิธามองตาตะวันแล้วเห็นลูกสาวอยู่ในนั้นตอนนี้หลังจากที่เธอได้สร้างวีรกรรมระยำอัปรีย์จนชาวบ้านด่าขมกันทั่วบ้านทั่วเมือง ก็เลยทำให้ใครต่อใครพากันเพ่งมองเข้าไปในตาของตะวันกันยกใหญ่ส่วนใครจะมองเห็นอะไรกันบ้างก็ไม่ทราบทราบแต่ว่าเพื่อนผมคนนึงบอกว่ากูเห็นเหี้ยว่ะ พูดถึงตะวันจะคนเดียวกับเด็กชื่อทานตะวันหรือเปล่าคงเดาได้โดยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์ได้โพสต์ชี้แจงความจริง4ข้อคือ 1. วันนั้นเพิ่งกลับจากงานศพและมีธุระจะไปแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ 2. เราไม่ได้รู้ว่าจะมีขบวนเสด็จและไม่ได้มีความตั้งใจจะไปป่วนรวมถึงไม่ได้ขวางขบวนตามที่เป็นข่าวหากใครดูคลิปจริงก็จะเห็นว่าไม่ได้ขวางขบวนหรือปาดหน้าขบวนตามที่สื่อหลายช่องบอก แต่เพียงขับรถเร็วและไม่ระมัดระวังจริงๆเพื่อจะรีบไปให้ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตามที่เราจะไปทำธุระ 3. เราทบทวนเหตุการณ์นั้นและคิดได้ว่าการขับรถเร็วและไม่ระมัดระวังแบบนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำจึงได้ขอโทษในส่วนนี้ไปและนำไปปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก 4. เรายังคงยืนยันในสิทธิและเสรีภาพในการตั้งคำถามแบบที่เราได้ถามไปตามไลฟ์ โดยที่เราเรียกตำรวจว่าพี่และตัวเราไม่ได้พูดคำหยาบใดๆกับตำรวจมีเพียงการตั้งคำถามเท่านั้น นี่คือความจริงทุกตัวอักษรจะเชื่อหรือไม่เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่มีคนบอกว่าเราขวางหรือขับรถตามขบวนเสด็จไม่เป็นความจริงขอบคุณค่ะครับใครจะเชื่อก็เชื่อไปแต่ดูเหมือนศิษย์วัดไก่เตี้ยคุณวันชัยสอนสิริจะไม่เชื่อจึงได้โพสต์ ถามว่าเรื่องอย่างนี้เราจะทำอย่างไรถ้ามองในแง่กฎหมายก็อาจจะว่ากันไปในทิศทางกฎหมายแต่สิ่งที่สังคมไทยพึงปฏิบัติรวมถึงทุกภาคส่วนเห็นว่าพฤติกรรมที่จะยับยั้งการกระทำอย่างนี้คือการปฏิเสธการกระทำของบุคคลเหล่านี้และต้องประณามการกระทำของบุคคลเหล่านี้ใครก็ตามที่สนับสนุนอห่อหมกหรือมีส่วนเห็นด้วยเราต้องช่วยกันประณามและตะโกนออกมาให้คนพวกนี้ไม่มีการกระทำในลักษณะอย่างนี้อีกไม่ควรมีที่อยู่ในสังคมถ้าใครเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองก็ควรต้องสั่งสอนลูกของตัวเองส่วนกรณีที่ผู้กระทำอ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นขบวนเสด็จนั้นฟังไม่ขึ้นเพราะเท่าที่ดูจากคลิปจากพฤติกรรม กรรมเป็นเครื่องถนอมเจตนาอยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งการกั้น การดำเนินการใครก็รู้อยู่แล้ว ตัวเองก็น่าจะรู้ได้ว่าเป็นขบวนเสด็จ ตำรวจเองก็แจ้งอยู่แล้ว แต่ยังมีพฤติกรรมที่สวนกับตำรวจ ทั้งๆที่ตำรวจแจ้งแล้วว่าคือขบวนอะไร มีภารกิจอย่างไรแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แน่นอนคนที่กระทำอย่างนั้นอาจจะก้าวอ้างโต้แย้งภายหลังเป็นเรื่องปกติ แต่คนทั่วไปเขารู้อยู่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ นั่นสิ ทำหาอะไรย่อมรู้แก่ใจอย่าแหล คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน